สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้น้องกาฟิวก็เอารถตู้หน้ายาวมาฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวสีเทานะครับ มีตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นไปนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 GL นะครับสำหรับใครที่มองหารถตู้หน้ายาวอยู่นะครับ มีทั้งแต่ง VIP และเดิมๆนะครับ เบาะหนัง VIP เลยนะครับ ใครที่กำลังหามองรถตู้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้ทางเบอร์ 0657400689 0657400689 ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของรถตู้หน้ายาวนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองด้วยนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะครับสำหรับใครที่มองหารถตู้อยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 998,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขอแค่มีที่มาของรายได้เอกสารชัดเจนนะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับรถตู้โตโยต้า Commuter นะครับ ก็ยอดจัดได้อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้ามีประวัติหรือว่าพนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้องกาฟิวได้นะครับโดยโทร 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ก็อยู่กับรถตู้หน้ายาวนะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 2 ปีนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ มีสมาร์ทช่วยเหลือฉุกเฉิน 2 ปีนะครับ ร้านมีอยู่ 3 สาขานะครับ มีสุราษฎร์ธานี 1 สาขานะครับ แล้วก็อีกทางไปสนามบินอีก 1 สาขานะครับ แล้วก็กรุงเทพนะครับ รวมกันทั้งหมด 3 สาขานะครับ ใครอยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ add ไลน์น้องกาฟิวมาได้นะครับ หรือว่าเข้ามาหาน้องกาฟิวที่เสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีได้เลยนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ก็รถตู้หน้ายาว 3 คันนี้เนาะ ก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับทุกคนก็เอามาให้ดูแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะครับนี่คือ 3 คันนี้นะครับ สภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ สภาพรถเพิ่งเข้าเลยนะครับใครที่จะเอาไปวิ่งทัวร์วิ่งธุรกิจนะครับ เอาไปประกอบการต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่มองหารถตู้อยู่นะครับ อยากได้รถตู้ไปวิ่งทัวร์วิ่งบริษัทวิ่งส่วนตัวนะครับ รับส่งนักเรียนต่างๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องกาฟิวได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถตู้อยู่นะครับ บอกเลยว่าสวยแจ่มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตู้ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่สภาพตัวรถนะครับนี่ก็มีให้เลือกนะครับทุกคนใครมองหาแบบไหนอยู่สอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้องกาฟิวได้นะครับสำหรับใครที่มองหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเป็นรถสภาพคือเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับสภาพรถคือใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยให้ดูแค่ออเดิร์ฟนะครับสำหรับใครที่มองหารถตู้อยู่นะครับก็สอบถามได้เลยนะครับบอกเลยว่าจัดทรงลงล้อไม้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่เป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะครับหรือว่าจะเป็นรถธนาคารนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตู้ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเครื่อง 2.8 GL แบบนี้เลยนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวยางนะครับก็จะเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับนี่ตัวยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับในส่วนของยางนะครับนี่ถ้าเป็นยางเก่าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็สีเดิมๆโรงงานนะครับก็เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดบิวทำความสะอาดให้นะครับ นี่ในส่วนของภายในนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับนี่ในส่วนของภายในตัวรถนะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับนี่รถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดให้นะครับขัดสีให้แล้วให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวเบาะก็มาในส่วนของเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของภายในนะครับโอ้โหได้ในส่วนของเบาะหนัง3แถวแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยคอนโซลกลางมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวฝ้านะครับลำโพง2คู่แบบนี้เลยนะครับนี่ ลำโพง2คู่นะครับพร้อมที่กระจกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยๆนะครับรถตู้หน้ายาวเนาะตอนนี้เขาหากันเยอะมากนะครับใครสนใจรถตู้หน้ายาวก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดน้องกาฟิวได้นะครับจะได้รถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะครับนี่ สภาพสวยๆเลยนะครับนี่ถ้ายางปีเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่พร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สวยสุดๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับนี่สภาพรอบๆคันนะครับ รถสภาพสวยๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ นี่ ในส่วนของภายในนะครับ เลขไมล์เพียง 100,000 นิดๆนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ได้ในส่วนของเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยเป็นเกียร์กระปุกนะครับ 6 สปีดหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝ้านะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ ตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่บอกเลยว่าสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ คันที่ 2 กันต่อนะครับ นี่ในส่วนของคันที่2นะครับ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 นะครับสำหรับรถตู้หน้ายาวเป็นเครื่อง 2.8 GL นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยู่นะครับ ก็สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ อยากได้รถสเปคไหนปีไหนนะครับ ก็สามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องกาฟิวได้เลยนะครับ ได้รถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ในส่วนของท่านถัดไปนะครับ ก็รถทุกคันนะครับ เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนไส้กรองนะครับ เช็คช่วงล่างถ่วงล้อนะครับตรวจสภาพให้เรียบร้อยทุกคันนะครับ บอกเลยว่าจะได้รถที่แบบ สวยใหม่เจมๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ในส่วนของตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับให้ดูสภาพเดิมๆกันเลยนะครับว่าสภาพรถเดิมๆมันอยู่ยังไงนะครับก็เราจะเอาไปล้างทำความสะอาดขัดสีนะครับให้เรียบร้อยนะครับ นี่รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พรมกระดุมมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับทุกคนนี่ได้ส่วนของหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับตัวรถนะพรมกระดุมนะครับเบาะหนัง VIP แบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าแต่ง VIP มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ คอนโซลกลางมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับค้อนตีกระจกมีมาแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ เบาะหนัง VIP แบบนี้เลยนะครับเบาะหนัง VIP 3 แถวนะครับ9ที่นั่งนะครับนี่ รวมคนขับก็จะเป็น12ที่นั่งนะครับมีคอนโซลกลางมาแล้วเรียบร้อยพรมกระดุมนะครับนี่ ตัวพรมก็มาในส่วนของพรมกระดุมแบบนี้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้นะครับแต่งฝ้า VIP มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ย้ำเลยนะครับทุกคนแต่งใหม่นะครับนี่แต่งใหม่ๆเลยนะครับแต่งใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับในส่วนของตัวฝ้า VIP นะครับ นี่แต่งใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับพาไปแต่งแบบ ใหม่เลยนะครับแล้วพาไปแต่งแบบสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับในส่วนของตัว VIP นะครับนี่แอร์ไมโครบัคเรียบร้อยนะครับก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับแต่งให้ใหม่นะครับทุกคนไม่ได้เป็นของลูกค้าเก่านะครับก็มารถหน่วยงานราชการนะครับเราก็ไปแต่งให้นะครับ ตัวรถก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับโอ้โหและในส่วนของหน้าจอนะครับโอ้โหหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับเป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับใครมองหารถอยู่บอกเลยว่าสวยมากนะครับแอร์ไมโครบัคด้วยนะครับนี่สำหรับรถตู้หน้ายาวนะครับเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับเครื่อง 2.8 GL นะครับขึ้นเหนือลงดอยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆคนมากนะครับหน้ายาวเป็นที่นิยมมากนะครับแล้วเอาไปประกอบอาชีพต่างๆก็รุ่งเรืองแน่นอนนะครับนี่ส่วนตัวรถเอาไปประกอบได้หลายอาชีพเลยนะครับมีทีวีใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับลำโพงมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับฝ้าหนัง VIP แบบนี้เลยนะครับสภาพรถบอกเลยว่า สวยสุดๆนะครับใครสนใจสามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้ทางเบอร์ 0657400689 0657400689 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ VIP แบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถเนาะเบาะหนัง VIP ตัวฝ้า VIP นะครับนี่สภาพฝ้านะครับสวยมากนะครับทุกคน นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้องกาฟิลได้นะครับ นี่ บอกเลยว่าได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับจุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับในส่วนของคันนี้เนาะพร้อมกล้องมองหลังนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ปาล์มยังถ่ายรูปอยู่เหรอ อ๋อเอ็นไฟเปิดอยู่ เนี่ย นี่บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ ในส่วนของภายในนะครับนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้เลขมาอยู่ที่ 140,000 นะครับ 9,555 นะครับ นี่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับรถเดี๋ยวก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองบิ้วขัดสีให้เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าสวยใหม่กลิ่มแน่นอนนะครับในส่วนของตัวรถนะครับบอกเลยว่า ให้ลูกค้าดูกันเลยนะครับว่าตอนรถเข้านะครับสภาพเป็นยังไงนะครับให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยว่าสภาพรถใหม่ขนาดไหนสวยขนาดไหนนะครับ ตอนที่รถเข้านะครับนี่ให้ดูชัดเจนเลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับตัวรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับในส่วนของคันถัดไปนะครับบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 998,000 บาทนะครับปี 19 ขึ้นไปนะครับแต่ว่าน้องฟิวไม่ได้มีแค่หน้ายาวนะครับน้องฟิวมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2020 เลยนะครับมีตั้งแต่ Toyota Commuter นะครับเครื่อง 3.0 ถึง 2.8 เลยนะครับ 2.8 ถึง 3.0 อ่ะจริงๆแล้วก็จะเป็นเจ้า Toyota Venturi นะครับน้องฟิวก็มีเนาะในส่วนของ Toyota Venturi นะครับก็มีทั้งตัว G นะครับและตัว V เลยนะครับประตูไฟฟ้าแล้วก็ประตูเดิมๆนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับก็จะเป็นรถของธนาคารนะครับเป็นรถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้แต่งฝ้า VIP มาเหมือนกันนะครับคันนี้เนาะบอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับโฉมหน้านะครับ2เครื่อง 2.8 นะครับนี่ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับจัดทรงล้อและล้อแม็กไม้แล้วเรียบร้อยสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูหน่อย เปิดไฟให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับนี่ แต่งไฟ VIP มาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพอย่างสวยเลยนะครับทุกคน สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ นี่ในส่วนของภายในคันนี้นะครับรถนะครับแต่งฝ้า VIP ให้ใหม่นะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับนี่ยาง ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับ จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังมีถึง2จุดนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับในส่วนของตัวรถในรถที่แบบสภาพ สวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่จะดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ในส่วนของหน้าจอเหมือนกันเลยนะครับนี่ เบาะหนังนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 142,653 นะครับสภาพรถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับรถสภาพบอกเลยว่าเกรด A แน่นอนนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยู่อยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับในส่วนของ ตัวรถนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวทางเบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับรถตู้หน้ายาวและรถตู้ทุกรูปแบบใครสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจรถตู้อยากได้รถตู้ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับคลิปนี้น้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิวนะครับเสรีไทยรถสวยนะครับบ๊ายบาย